เข้าป่าขึ้นเขาอีกตามเคยพ่อแม่พี่น้อง หลังจากฝนตก แล้วการแล้วงาน ธุระทางบ้านแล้ว ก็สิมาหาเก็บดอกกระเจียว มันเกิดโดนแล้ว จักสิยังบ่ยัง เลาะเบิ่ง อีกจักวางจักคราวก่อน เบิ่งชมป่าถืกฝนเขียวงาม ได้กะต่ามาได้หน่อยหนึ่งแล้ว นี่มาพ้อดอกกระเจียวจุ่มหนึ่ง กำลังขึ้นใหม่ๆ ไม่พูดเห็นเลย จะเป็นโศกเป็นหมาน ก็เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง จักดอกเจ้าว่า หลุมเดียว หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เอ้ย หมานคัก ฝนมันตกมันขึ้นใหม่ ต้นสิขึ้นทีหลัง โอ้ ดึงซ้ำนี่ก็หงายหลัง ขาพอดี มึงกำลังงามๆ เลย โอ้ย หมาน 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 ได้ขายาวๆ งามๆ อุ้ย คักอีหลีวะ นี่ เอามีดจี้มีดงัดออก นี่ นี่ ได้แล้ว ห้าดอกแล้ว หกดอก หกดอกก็งามเลย มีแต่ตูมตูม อีกสองดอก อีหยังก็มาเกิดอยู่จั่งซี้เนาะ หลุมเดียว เจ็ดแปดดอก ขาบักยาวหนึ่ง เอ้ย แต่หามาเพิ่งพ้อนี่ล่ะ หลุมเดียว ได้แล้ว